สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านมารีวิวแล้วก็ที่สำคัญเลยคือจะมาทดสอบสมรรถนะกับคันนี้ครับตัว New MG HS Model Year 2022 ซึ่งคันนี้นะครับเพิ่งมีการเปลี่ยน Minor Change นะครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้นั่นเองนะครับคันนี้จะเป็นตัวรองท็อปเรียกว่ารุ่น D ครับราคาจะอยู่ที่ 1,089,000 บาทครับถ้าคุณเอาไปเปรียบเทียบกับตัวท็อปคือตัว X นะครับคือจะแตกต่างกันประมาณ 70,000 บาทครับถ้าถามว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยครับจะเป็นพวกระบบความปลอดภัยที่เป็น Advanced นะครับอย่างเช่นพวก Lane Departure Lane Change นะครับเป็นต้นนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ 5-6 ระบบโดยประมาณนะครับอาจจะมีมากกว่านั้นนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณพูดถึงมิติตัวถังขนาดตัวถังภายในความกว้างของภายในโดยรวมคือจะเหมือนกันหมดเลยนะครับโดยประมาณนะครับและในกลุ่ม MG HS ก็ยังมีกลุ่ม PHEV ที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid อีกด้วยนะครับก็ขนาดตัวถังมิติตัวถังก็เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ที่แตกต่างกันก็แน่นอนคือพวกระบบ Hybrid แล้วก็สัญลักษณ์หรือว่าดีไซน์บางอย่างนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว Hybrid แต่ถ้าถามมุมมองของผมแล้ว ถ้าคุณไม่ได้แบบ ต้องการความเป็น Hybrid ไม่ต้องการใช้ระบบไฟฟ้าล้วนๆ EV Mode นะครับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน และถ้าคุณมาตัว MG HS Turbo แล้วก็มีตัว X ตัว D แล้วก็ตัว C เนาะตัว X กับตัว D อ่ะจริงๆก็ใกล้เคียงกันมากๆครับแตกต่างกัน 70,000 บาท อยู่ที่ความชอบของคุณผู้ชมแต่ละท่านเลยครับแต่สมรรถนะในการขับขี่ก็เหมือนกันนะครับรุ่นที่สามารถเปรียบเทียบได้นะครับก็ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบก็มีในแง่ของราคา หรือว่ามิติตัวถังนะครับถ้าเป็นมิติตัวถังก็เป็นกลุ่ม BSUV นะครับก็อย่างเช่นพวก Honda HR-V Mazda CX-30 Toyota Corolla Cross นะครับเป็นต้นนะครับรวมถึงตัว Haval H6 Haval Jolion MG HS คันนี้ MG ZS นะครับที่คุณสามารถเลือกได้ อันนี้ก็คือแบบภาพกว้างโดยรวมนะครับ แต่นะครับคุณผู้ชมเร็วๆนี้นะครับ จะมีตัว MG VS ที่จะเปิดตัวในบ้านเราอย่างเป็นทางการเลยนะครับ คือจะเปิดตัวในวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่รีบนะครับ จริงๆ ถึงแม้จะรีบก็ตามนะครับ ผมแนะนำว่าให้รอดูก่อนนะครับเผื่อเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ แถม VS นะครับราคานะครับถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วมันจะเป็นสเปคที่ ต่ำกว่า Hs นะครับ แต่สูงกว่า ZS นะครับ อยู่จะขั้นอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบเลยก็จะเปรียบเทียบกับตัวกลุ่ม BSUV ได้แบบจะๆเลยครับ และราคานะครับที่ผมคาดการไว้ก่อนนะ คือไม่น่าถึง 1 ล้านด้วยซ้ำไป ถ้าตัวท็อปก็อาจจะ 1 ล้านต้นๆ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบต่างๆนะครับ เกี่ยวกับคันนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ ถ้าเป็นดีไซน์ของคันนี้นะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าดูดีขึ้นนะ คือจุดหลักๆที่เขาเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมที่สังเกตได้ง่ายสุดก็คือตรงกระจังหน้าครับ กระจังหน้าคือจะดูแบบบึ้งๆหน่อยนะครับสไตล์แบบ Toyota Corolla Cross นะครับแต่เนื่องจากไฟของเขาอะครับไฟด้านหน้านะคือมันยาวอยู่พอสมควรนะครับผมว่ามันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ทรงนะครับโดยรวมก็คือเป็นรถครอบครัวนะฮะถ้าคุณแบบต้องการสปอร์ตสปอร์ตเร้าใจดุดันหน่อยก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับคันนี้คือจะเป็นแบบ Family Car แบบ pure ๆเลยนะครับดีไซน์ภายในก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ดีไซน์ภายในจะแตกต่างกับภายนอกนะหรือว่า feeling นะฮะคือภายในมันจะให้อารมณ์แบบดุๆหน่อยสปอร์ตหน่อยนะครับคุณดูจากเส้นสายก็ได้ครับเย็บด้วยด้ายสีแดงภายในโดยรวมเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็คือจะ แตกต่างกับโทนภายนอกหน่อยนะครับแต่สำหรับผมนะถ้าคุณดูสีภายนอกแล้วนะครับมันก็มีหลากหลายสีให้เลือกแหละแต่ผมก็จะชอบสีดำครับมันเป็นสีคลาสสิกและถ้าคุณแบบต้องการรถ Family ก็จริงแต่แบบอยากจะได้สไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตให้มันล้อกับภายในหน่อยสีดำก็ work ครับเพราะถ้าเป็นโทนแบบอ่อนๆนะสีขาวสมมุตินะหรือสีแบบน้ำเงินสีฟ้าอะไรเงี้ยนะหรือสีแดงเงี้ยคือมันจะดูแบบสปอร์ตไหมมันก็เล็กๆน้อยๆแต่มันก็ยังเป็นแบบ Family Car ซะมากกว่านะครับจุดเด่นของคันนี้เลยคุณผู้ชมก็คือออปชันนะครับคุณต้องการรถ Family Car ที่มีออปชันให้ครบถึงแม้จะเป็นตัวรองท็อปก็ตามนะคันนี้ถือว่ามีให้เยอะมากครับเช่นกล้อง360องศาก็มีให้ครับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างครับเบาะนะครับเบาะหลังก็กว้างภายในโดยรวมก็กว้างอันนี้คือเป็นองค์ประกอบหลักๆเลยที่คุณต้องใช้ในการใช้รถ Family Car สักคันหนึ่งนอกจากนี้ยังไม่รวมระบบความปลอดภัยต่างๆนะที่มีให้อย่างเช่นพวก blind spot นะครับก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับแต่มันก็ยังมีบางจุดนะครับที่แบบอาจจะยังไม่โดนใจสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูระบบต่างๆกันก่อนแล้วกันเนาะ อย่างแรกครับคุณผู้ชมก็คือพวงมาลัยนะฮะคือถ้าเราดูนะครับการปรับพวงมาลัยนี่เลยมันไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับเป็นก้านแบบนี้นะแล้วเราก็ปรับเข้าออกได้ครับ ขึ้นลงได้ครับแต่ถามว่าไม่ชอบตรงไหนคือที่ผมไม่ชอบคือน้ำหนักครับเวลาเราปรับอะครับคือแบบ มันจะค่อนข้างหนักอะคือมันก็ล้อกับน้ำหนักพวงมาลัยโดยรวมด้วยนะสำหรับใครที่ไม่ชอบพวงมาลัยหนักๆอะอันเนี้ยจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับแต่นี่ก็คือจุดหนึ่งนะครับสำหรับผมแล้วตัว Mg HS ไม่ว่าจะเป็นตัว Model Year ปีนี้หรือว่าตัวก่อนนะครับจุดที่ผม ขัดๆละกันอาจจะไม่ใช่ไม่ชอบเสมอไปนะครับ ก็คือเรื่องสมรรถนะในการขับขี่โดยรวมนะครับ คือผมว่ามันแรงไหมมันแรงครับ แต่ว่าการทรงตัวหรือว่าการใช้งานการขับขี่โดยรวมผมว่าถ้ามันขึ้นเลเวลเดียวกับออปชันดีไซน์อะไรเงี้ยที่เขาให้มานะ ผมเชื่อเลยว่าคันนี้จะเป็นรถที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยครับออปชันนะคือถ้าใครเน้นออปชันเป็นหลักเป็น priority ที่สำคัญที่สุดเลยนะ อย่างที่ผมบอกคันนี้ตอบโจทย์ ถ้าคุณดูตรงหน้าจอนี้นะ เนี่ย360 องศา คุณคลิกเข้าไปเลยเนี่ยครับ ดูภาพสิ โอ้โห ใช้ได้เลยนะ กราฟิกดีไซน์แบบนี้โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ เซ็นเซอร์เวลาจะถอยนะครับ ถ้าเราหักพวงมาลัยนะครับ เนี่ยก็หักตามนะครับ นี่คือด้านหน้านะ นี่คือด้านหน้านะครับ แต่ถ้าดูจากตรงนี้นะ เนี่ยกดเนี่ยครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ใช้ได้นะ ใช้ได้กด back ก่อน นะครับ นี่คือด้านหน้า ดูได้หมดเลยครับ คือถ้าคุณผู้ชมเห็นที่ผมรีวิวตัว PHEV นะครับ ก็จะสไตล์เดียวกันนะครับ นี่เลย นะครับทุกดิใช้ได้ใช้ได้มากเลยครับ ใช้ได้เลย นะฮะ แล้วก็ออปชันต่างๆของคันนี้นะครับเราไปที่ Home นะครับ เนี่ยครับ iSmart ก็มีนะครับ แต่ Navigation อันนี้ก็ นี่ดูสิ ดูสินะครับ กราฟิกดีนะทำเป็นเล่นออปชันทั้งหลายเนี่ยดีมากครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนขับอีกทีเนาะ เนี่ยโดยรวมโอเคมากเลยครับ พวกนี้นะฮะ ส่วนหน้าจอคนขับก็อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม คือดีไซน์มันก็จะเรียบๆนะครับ ไม่ได้แบบอลังการงานสร้างสักเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาเราจะปรับนะครับเราก็ปรับจากเนี่ยครับ ตรงพวงมาลัยเนี่ยนะครับ ปรับได้เลย อันนี้เป็นตัวเทอร์โบนะครับ อันนี้ผมแค่กดเล่นๆให้ดูแหละ ไม่ได้มีอะไรนะ เนี่ยก็โอเคนะ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย นะครับ แต่นี่คือขอย้ำว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับ แน่นอนว่าบางออปชันมันก็จะตัดไปนะครับ Cruise Control นะครับคุณผู้ชมจะอยู่ตรงนี้นะ Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับ จะแตกต่างกันนิดนึง เพราะว่าบางค่ายบางรุ่นก็จะอยู่ตรงพวงมาลัยเลยเนาะ แต่นี่เป็นก้านนะครับ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ช่องเก็บของก็โอเคครับ Sunroof ก็มีให้นะครับ แต่ถ้าคุณพูดถึงที่เก็บของนะครับ มันจะไม่ค่อยใหญ่มากสักเท่าไหร่นะครับ คือมันลึกไหมมันลึกครับ แต่มันไม่ได้กว้างแบบยาวเหยียดสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณคำนึงหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ ก็คือแบบตอนนี้ก็เป็นช่องเก็บของอย่างหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของอีกอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วเราก็สามารถปิดได้ด้วยนะครับ อันเนี้ย เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ คือบอกแล้วว่าถ้าคุณต้องการรถครอบครัวนะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ แต่สมรรถนะก็แล้วแต่ความชอบนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ อันนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลอง0ถึง100 เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไป 1 2 3นี่ไปครับ นี่เหยียบสุดแล้วครับ 70 80 90 100 ครับ 100 นะครับ อันนั้นก็คือ0ถึง100 นะครับ จากที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ คือแน่นอนเลยว่า รอบ speed ต้นนะครับหรือว่ารอบต้นของมันนะครับ คือมันจะใช้เวลานิดนึงเวลาเหยียบนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ จุดเด่นของ MG HS ถ้าพูดถึงในเรื่องของสมรรถนะนะครับ คือเป็นรถที่แรงอยู่พอสมควรเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดต้องการรถที่แรงนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ แต่ส่วนสมรรถนะอื่นๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะแต่ต้องคำนึงด้วยนะว่าเวลาคุณขับนะครับคุณผู้ชมสมมติถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีโอกาสได้ทดลองขับนะครับ คือมันจะมี 2 แบบนะครับ คือขับในความเร็วต่ำแล้วก็ความเร็วสูงอ่ะกลางด้วยก็ได้ แต่ 2 อันนี้ที่ผมพูดไปคือจะเป็นจุดหลักเลย คือ feeling นะครับความเร็วต่ำกับความเร็วสูงมันจะแตกต่างกันมาก ๆเลยนะครับ อย่างเช่นพวก handling พวงมาลัยเป็นต้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะ เดี๋ยวผมเหยียบต่อนะ นี่ นะครับ อันนี้เริ่มจากประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วดูการหักนะครับ ดูการหัก ว่าเป็นอย่างไร นะครับ ในการหักนะครับ หัว แล้วก็หักอีกรอบหนึ่งนี่ ก็ถือว่าโอเคนะทำเป็นเล่นก็โอเคอยู่นะครับ แต่ที่ผมอ่ะบอกว่าเอ้ยมันน่าจะเกาะได้ดีกว่านี้คือผมก็เอาไปเปรียบเทียบนะครับอย่างเช่นแบบCX30 นะครับ HRV Cross เป็นต้นนะครับ พวกนี้ผมว่ามันจะเกาะมากกว่านะครับ แต่ถ้าพูดถึงความแรงอ่ะ HS บอกว่าสู้ได้เลยครับ ผมมั่นใจเลยนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งเลยนะครับ คันนี้นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นสไตล์แบบรถยุโรปเลยนะครับ เป็นรถที่แรงครับ แต่ที่ดู 2 อาการเมื่อกี้นะครับ คือแบบเป็นรถที่แรง แต่ช่วงล่างเกาะไหมเกาะ แต่ถ้าดีกว่านี้ได้ไหมจะดีมากเลยครับ คือถ้าคุณเอาคุณสมบัติของรถคันนี้มารวมๆกันอะไม่ว่าจะเป็นออปชั่นดีไซน์พื้นที่ใช้สอยอันนี้คือมันดีมากๆเลยอะการเร่งอันนี้คือสมรรถนะนะก็ถือว่าโอเคนะ แต่แบบมันไม่ค่อยล้อกับช่วงล่างสักเท่าไหร่สำหรับผมนะ คือถ้ามันล้อได้ดีกว่านี้โอเคเลยเดี๋ยวดูการเบรกนะครับ แบบหยุดนิ่งเลยนะครับ ดูซิว่ามีอันนี้ผมก็พยายามเลี้ยงแหละให้มันแบบไม่ ชะงักไม่พุ่งนะครับ เนี่ยก็ยังถือว่าโอเคนะครับเบรกยังนุ่มนวลอยู่นะครับเบรกนุ่มนวลอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะนี่คือแบบเหยียบในความเร็วต่ำนะครับไป แล้วเดี๋ยวนี่พอได้รอบนี้หนึ่งละแล้วเหยียบไปจาก40 80ละ90 100ไปต่อไปต่อไปต่อดู120ดูความเร็วสูงเป็นยังไง รอบสูงๆนะครับ120 140ครับคุณผู้ชมไปต่อ 150 ครับ พอมันขึ้นไปประมาณ 130 135 ขึ้นไปแล้วนะครับ เริ่มจะช้าละเริ่มจะช้าแล้วครับคุณดูจากตัวเลขได้เลยเริ่มช้าละคือพอเราขึ้นไปประมาณ 130 ถึง 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ขึ้นไปมากกว่านั้นนะคือมันจะเริ่มช้าลงนะครับรอบเริ่มช้าลงละนะครับความเร็วก็ไม่ได้ไปเร็วเหมือนแบบยกตัวอย่างนะครับ80 ถึง 120 50 ถึง 100 อะไรแบบนี้ครับ เนาะแต่อันนี้ก็ต้องคำนึงด้วยนะว่านี้มันเป็นรถครอบครัวนะครับมันไม่ได้เป็นรถแบบสายสปอร์ตนะครับ เวลาเร่งนะครับ ได้ยินเสียงลมนะครับได้ยินเสียงลมชัดเจนอยู่พอควรเลย จากที่ผมได้ยินนะก็คือประมาณแบบ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปอันนี้คือจะได้ยินชัดอยู่เสียงถนนได้ยินไหมก็ได้ยินอยู่แปลว่าการเก็บเสียงโดยรวมของคันนี้อาจจะยังไม่ได้ ไม่ปังมากนักถ้าแบบให้เรทนะครับก็คือจะอยู่แบบกลางๆ handling พวงมาลัยโอเคนะแต่น้ำหนักของพวงมาลัยอ่ะผมจะไม่ค่อยชอบอย่างที่ผมรีวิวตอนที่ผมปรับนะครับขึ้นลงเข้าออกเนาะ คือคนที่ชอบพวงมาลัยแบบเบาๆหน่อยอันนี้จะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าชอบพวงมาลัยแบบหนักๆอ่ะอันนี้ก็จะตอบโจทย์ครับคือมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ คือถ้าพวงมาลัยมันหนักแล้วเราขับไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็โอกาสที่เราจะเมื่อยล้ามันก็มีโอกาสสูงกว่าแล้วก็เร็วกว่า แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติถ้าเราไปลุยแบบสมมตินะออฟโรดหรือเราแบบ ไม่อยากจะควบคุมพวงมาลัยมากนักนะครับมันก็จะนิ่งอย่างเช่นเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะไม่แบบหักซ้ายหักขวาดูนี่เนี่ยผมปล่อยอยู่นะแต่ถ้าแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็ขับทางตรงอยู่นะรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบหลุดเลยนะครับ มันก็มีบ้างนะครับในระยะยาวนะครับมันก็มีบ้างก็ต้องควบคุมนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยแบบนั้น แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยเบา นะครับคือเวลาสมมติเราจะหักสมมติในกรณีอุบัติเหตุแบบฉุกเฉินจะต้องหัก ถ้าพวงมาลัยเบามันจะคล่องกว่านะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่พฤติกรรมใช้งาน ของคนนะครับ ว่าเราคล่องแบบไหนมากกว่ากันอันนี้ผมก็แค่ให้เป็นข้อมูลเฉยๆสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจตัว MG HS อยู่นะครับ แต่ความกระชับในการควบคุมอันนี้ถือว่าโอเคนะครับคือตรงนี้ที่เป็นจุดๆด้านข้างของพวงมาลัยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบเหมือน Mercedes-Benz เลยนะครับกริปมันก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับมันรู้สึกว่ามันควบคุมได้ง่ายกว่านะครับมันล็อกมือมากกว่า นะฮะแล้วมันจะมีแบบปุ่มอยู่ตรงนี้ลงๆอยู่ตรงนี้ด้วยครับ เวลาเราควบคุมพวงมาลัยครับเรานิ้วโป้งเราวางอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยที่ผมจับอยู่นะครับคือมันก็จะทำให้กระชับขึ้นในการควบคุมพวงมาลัยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูการเข้าโค้งนะคุณผู้ชม อันนี้เอาแบบความเร็ว อยู่ระดับกลางก่อนแล้วกันประมาณ 75-80 แล้วกันนะครับ โอเคแต่นี่ก็เหยียบเพลินขึ้นมา 85 แล้วเดี๋ยวดูนะการเข้าโค้ง นะครับ 80 ละ ความเร็วจะเฉลี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ระดับกลาง คือเนี่ยถ้าเราเหยียบแบบเมื่อกี้คือถามว่า มันหลุดไหมมันไม่ได้หลุดครับแต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะโยนแบบนิดนึงอ่ะนิดนึง นะครับอันนี้จาก75นะครับไป90 100 110 120นะครับเนี่ยก็ถือว่าเร็วอยู่นะเร็วอยู่นะครับสำหรับผมนะ แล้วก็เบรกเนี่ยเวลาคุณเบรกคุณอะไรแบบนี้ผมว่ามันคล่องนะครับเวลาคุณต้องการแซงใครนะครับคันนี้ทำได้ครับคันนี้ทำได้ เนี่ยครับ ไปแซง สบายสบายครับสบายสบาย นะครับโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ แต่การเข้าโค้งที่ผมให้ดูนะครับคือผมรู้สึกว่าขอย้ำแล้วกันเนาะ ว่าถ้ามันเกาะได้มากกว่านี้ในการเข้าโค้งนะครับผมว่าจะแจ่มเลยแต่ถ้าเป็นทางตรงอ่ะยังถือว่าโอเคเสียอย่างเดียวคือเสียงลมเสียงรบกวนต่างๆเข้าเยอะอยู่นะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่โดยรวมสำหรับผมถือว่าโอเคนะคือมันจะมีอยู่บางจุดครับที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันอับหรือว่ามันบังๆหน่อยอ่ะ ก็คือตรงนี่เลยครับไม่ใช่ตรงกระจกนะตรงนี้เลยครับที่เป็นพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับตรงเนี้ย จะเป็นแท่งแบบเบลอเทอร์อยู่พอควรเลยนะ คือบางที่หรือว่าบางคันนะครับบางรุ่นก็ได้มันอาจจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับมันจะได้รู้สึกแบบไม่ค่อยรบกวนสักเท่าไหร่นะครับแต่เนี้ยคือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอันเนี้ย และเวลาเรามองจากกระจกด้านหลังไปนะครับก็ถือว่ากว้างครับถือว่ากว้างอยู่นะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ แต่การที่มันมีตรงนี้มาบังและตรงนี้ด้วยอ่ะบวกกันไปเลยมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามุมของเราอ่ะมันถ้ามันกว้างกว่านี้ได้มันก็จะดีแต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่ความเคยชินของเรานะครับมันก็อยู่ที่ความเคยชินของเราส่วน blind spot คันนี้ก็มีให้นะครับแต่ก็เหมือนที่ผมรีวิวตัว MG HS PHEV ไว้นะก็คือว่ามันก็จะอยู่ข้างในรถนะครับอันนี้ผมจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ คือที่อยู่ข้างในไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าตำแหน่งของมันนะครับมันจะไม่ได้ล้อกับตรงกระจกด้านข้างเวลาเรามองแปลว่าเวลาเรามองกระจกด้านข้างหรือว่าจะมอง blind spot มุมมองมันนะครับเหลี่ยมอะจะไม่เหมือนกัน มันเลยทำให้แบบบางทีเวลาเราต้อง move แบบเวลาเราขับรถเราต้องหันซ้ายหันขวาแบบเร็วๆอ่ะมันจะไม่คล่องว่าดูการเหยียบอีกรอบนะครับคุณผู้ชม ลองสังเกตเสียงนะ ขับสนุกนะอันนี้ก็เป็นตัวเทอร์โบแหละนะครับ เวลาเร่งนะครับคุณก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เป็นหลักนะครับพอเครื่องยนต์มานะครับ รอบมาแล้วก็ประมาณ110 120นี่แหละครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคุณก็จะได้ยินเสียงลมนะครับ เสียงถนนก็ได้ยินบ้างเนาะอย่างที่ผมบอกไว้ นะฮะ ถ้าคุณเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆนะครับ ออปชั่นคันนี้ถือว่าเด่นนะถือว่าเด่น พื้นที่ใช้สอยคันนี้ก็ถือว่าเด่น ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบออปชั่นกับพื้นที่ใช้สอยเลยนะครับในคู่แข่งในกลุ่มนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะอาจจะราคาจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับก็คือจะเป็นตัว Haval H6 นะครับอันนี้คือจะเปรียบเทียบได้มากสุดเลยก็เป็น จีนทั้งคู่นะครับมาแข่งกันนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการความมั่นใจ หรือว่าแบบอยู่ในบ้านเรามานานแบรนด์ loyalty นะครับ ราคาขายต่อเป็นต้นก็ต้องแน่นอนก็ต้องเป็นเจ้าตลาดนะครับหรือว่าแบบหลักๆก็ Mazda Toyota Honda โดยประมาณนะครับ Mazda อาจจะไม่เท่าถ้าคุณเทียบกับ Toyota กับ Honda แต่ตอนนี้ Mazda เขาก็พยายาม รุกตลาดด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับจากที่ผมสอบถามมานะครับ Mazda ก็แจ้งมาว่าเอ้ยเนี่ย เขาพยายามรุกด้านนี้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ เนี่ยการเปลี่ยนเลนที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเค เบาะนะครับนั่งสบายนะผมขับมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกเมื่อยเลยถามว่าล็อกตัวไหมก็ล็อกอยู่ในระดับหนึ่งด้วยนะใช้ได้ครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าถือว่าโอเคคันนี้ก็มีจุดอื่นนะครับคุณผู้ชมที่ว่าน่าสนใจเหมือนกันอย่างเช่นระบบ AR นะครับคุณผู้ชมตรงหน้าจอนี้เลยครับระบบ AR เนี่ยคือถือว่าเป็นลูกเล่นอันนึงที่ น่าสนใจเหมือนกันนะคือเรากดไว้แล้วเราก็ขับนะครับคุณก็จะเห็นภาพเลยนะครับ มีตัวเลขด้วยนะครับเวลาเราเร่งนะครับก็จะเห็นอยู่บนข้างบนซ้ายมือนะครับ คือโดยรวมอ่ะผมว่ามันเป็นลูกเล่นที่ทำให้ดูรถอ่ะดูไฮเทคมากยิ่งขึ้นนะดู modern มากยิ่งขึ้นมันเป็นลูกเล่นอันหนึ่งอ่ะถามว่าผลประโยชน์มันคืออะไรบางทีเวลาเราแบบจะจอดเนาะ เราก็อาจจะดูข้างหน้าได้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรกั้นหรือเปล่ามีอะไรขวางหรือเปล่าโดยเฉพาะบนถนนนะครับตรงพื้นนะครับ มันก็จะทำให้เราเห็นได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวครับคุณผู้ชมอันนี้จะไม่ได้มีผลกับเรามากสักเท่าไหร่นะครับแต่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมทางซะมากกว่านะครับคือไฟเลี้ยวมันจะแบ่งส่วนนะครับมันจะไม่ได้อยู่ตรงไฟหน้า แต่สำหรับผมแล้วไฟเลี้ยวนะคือมันยังรู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึงสำหรับคนที่แบบอาจจะขับตามหลังเรา มันอาจจะเป็นแบบ detail เล็กๆกันเนาะไฟมันเป็นเส้นๆบางๆอันหนึ่งมันอาจจะไม่ทันสังเกตสักเท่าไหร่ นะครับเป็นบางจังหวะนะครับแต่ก็ยังมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงข้างกระจกเหมือนกันนะครับก็เนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเฉยๆครับอีกอย่างก็คือ Head Up Display ครับคุณผู้ชมคันนี้จะไม่มีให้นะครับ ก็ขอย้ำว่าอันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับถ้าคุณกำลังลังเลตัว MG HS อยู่นะครับแต่แบบเฮ้ยเอาตัว 1.5 Turbo หรือว่าจะเอาตัว Hybrid Plug-in Hybrid ดีนะครับ คือพูดถึงความแตกต่างอ่ะการขับขี่แตกต่างกันครับ แน่นอนชัดเจนเลยครับพวงมาลัยการเร่งอะไรแบบเนี้ยแตกต่างกันครับ และคันนี้ จากที่ผมสังเกตนะไม่มีโหมดการขับขี่เลยนะแต่นี่เป็นตัว D นะครับตัวรองท็อปนะครับ Sport Super Sport Eco ไม่มีแน่นอนแต่แน่ถ้ากลุ่ม คันนี้ก็จะไม่มี EV โหมดด้วยนะครับแต่ตัว PHEV จะมีให้เดี๋ยวเราดูการเข้าโค้งก่อนนะแล้วพูดต่อ นะครับนี่ดูการเข้าโค้งว้าวนี่ เบรกนิดนึง คันหน้าเขาเบรก นี่ก็อยู่ประมาณ100อยู่นะครับ นะดูการเข้าโค้งดูการเข้าโค้งใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ครับ โอเค แต่สำหรับสายสปอร์ตจ๋าๆเนาะก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับแต่โดยรวมเป็นรถที่ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับอ่ะกลับมาเมื่อกี้นะครับ คือ PHEV มันดีไหมมันก็ดีครับแต่จากที่ผมทดลองขับเนาะมันก็ ถ้าคุณใช้ EV mode ล้วนๆอ่ะมันถือว่าโอเคครับ หรือว่าควบคู่กันนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ EV สมมุตินะแบตเราหมดเนาะแล้วเราต้องชาร์จแล้วเราใช้แค่เครื่องยนต์นะครับล้วนๆอ่ะ อัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ได้ดีมากนะก็จริงๆก็พอกับคันนี้เลยนะครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับคุณผู้ชมของคันนี้นะครับที่ผมขับมานะครับผมก็ขับมาประมาณนะครับ100กิโลเมตรหรือว่าประมาณ3ชั่วโมงครึ่งนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 8.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ก็ขอย้ำว่าอันนี้คือเป็นการทดสอบนะครับผมก็คือแบบไม่ได้เน้นประหยัดเนาะแต่ก็ไม่ได้เน้นแบบโอ้โหกินน้ำมันล้วนๆเลยนะครับอันนี้คือแบบเราก็ทดสอบสมรรถนะไปด้วยนะครับถ้าเอาจริงๆถ้าเราขับเรื่อยๆก็ประมาณ10อ่ะน่าจะถึงครับน่า10น่าจะถึงแต่จะต้องเลี้ยงหน่อย นะครับ ถ้าแบบสบายๆก็ 9.5 อะไรแบบนี้ผมว่าก็ได้อยู่ครับได้อยู่อันนี้ก็คือเป็นการทดลองขับแบบโดยรวมนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัว MG HS นะครับเป็น Minor Change Model Year 2022 นะครับอันนี้ขอย้ำว่าเป็นตัว D นะครับตัวรองท็อปนะครับถ้าคุณอยากจะได้ออปชันที่ครบสุดในตัว 1.5 Turbo ก็จะต้องดูตัว X นะครับ ก็จะแตกต่างกันประมาณ 70,000 บาทถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมสุดท้ายแล้วอยู่ที่การใช้งานนะแต่ถ้าคุณเน้นการใช้งานแบบเป็นรถครอบครัวออปชันโอเคอยู่พอสมควรคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับคุณก็ save เงินไป 70,000 บาทเนี่ยนะครับก็เยอะอยู่นะ 70,000 นะครับเกือบแสนหนึ่งเนี่ยนะฮะออปชันโดยรวมคุณก็ได้ครับมันแค่ขาดพวกแบบ lane departure lane change อะไรแบบนี้นะครับเป็นต้นนะถ้าคุณต้องการแบบสมบูรณ์แบบเลยก็ตัว X ก็ได้ครับตัว S ก็ได้แต่คือทาง MG ครับเขาก็จะพยายาม push ตัว D นะครับให้แบบมีออปชันมากยิ่งขึ้นให้มันรู้สึกคุ้มค่าขึ้นเพราะถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อนตัว D มันอาจจะไม่ได้รู้สึกคุ้มค่ามากสักเท่าไหร่ นะครับแต่เนี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบนะครับถ้าแบบ เฮ้ยผมอยากได้แล้ว MG HS อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งนะหรือจะเป็น PHEV ก็ตามอย่าเพิ่งครับรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับเพราะว่า MG เขาจะเปิดตัว VS นะครับ MG VS จะเป็นตัวกลางนะครับที่จะคั่นระหว่างตัว Hs แล้วก็ ZS นะครับในวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะในวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ก็ไม่นานนะครับอีกไม่นานเองนะฮะแต่ว่าการรีวิวการที่จะเห็นคันจริงนะครับเราจะเห็นในสิ้นเดือนนี้นะครับได้เห็นในสิ้นเดือนนี้แล้ว ก็รอติดตามกันก่อนอีกทีเนาะหรือถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามใดๆนะครับเกี่ยวกับตัว MG HS PHEV หรือว่ารุ่นไหนก็ตามนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัว MG ก็ได้นะครับก็สามารถสอบถามมาได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดและครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ